มันมาแล้วครับแหมวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับกับรายการ RevallGame นะฮะวันนี้ Cry of Fear นะฮะวันนี้เรามา cast กันหน่อยสัก part หนึ่ง เดี๋ยวเราจะตั้งเป็นเอ่อ joystick นะฮะ ลองดูว่าจะใช้ joystick ได้ดีแค่ไหน รู้สึกว่ามันไม่น่าจะทำได้ หรือว่าทำไม่ได้ก็ไม่รู้ลองใส่ดูว่าเมาส์ มันจะทำได้หรือไม่ เอ่อ option โอเค โอเคเรามา new game กันเอา medium แล้วกัน อ่าเยี่ยมเราเริ่มเกมมันแล้ว Introduction
I've always felt alone.
I'm always feel alone. ฉันรู้สึกเอ่อเปล่าเปลี่ยว ตลอดเวลา
My whole life.
ทั้งชีวิต ของฉัน
For as long as I can remember.
เพราะเท่าที่ฉันจำได้ ฉัน ไม่รู้ ว่าฉันชอบอะไร
I don't know if I like it
หรือฉันกำลังทำอะไร
or if I'm just used to it.
แต่ฉันรู้ว่า
But I do know this.
Being lonely does
Being lonely does things to you.
อ่า เป็นการอยู่คน เดียว
Feeling shit and
และ รู้สึกว่า
bitter and angry all the time just
มัน รู้สึก เอ่อ เศร้าหมอง และ โกรธในเวลาเดียวกัน
eats away at you.
เยี่ยม อ่า เรามาเริ่มมัน เริ่มเกมเป็น Prelude นะฮะ ให้แมวเดิน จริงๆ ตัวนี้เป็น mod รู้สึกจะเป็น mod ของ Half-Life นะ เป็นแบบ ตอนนี้เกมแจกฟรีนะบน Steam สามารถไปหาโหลดกันได้บน Steam เนี่ย James Marshall คิดว่ามันน่าจะใช้จอยไม่ได้นะ อ่ะก็นั่งดูพีลูไปแล้วกันนะ <laughs> มันไม่มีอะไรแล้ว Stick Six Tangent รู้สึกว่าพีลูมันน่าจะยาวพอสมควรเลย Cry of Fear ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรมถุยไม่ใช่ละ อ่านี่พระเอกเราไซมอนนะฮะ นั่งอยู่บนรถไฟ รถไฟจะไปโคราชไม่ใช่ละ นี่เป็นซีรีส์แบบคล้ายๆแบบเราเล่น Daylight เสร็จแล้วก็มาเล่นเกมหลอนต่อเลย Cry of Fear โอเค น่าจะเข้าเกมแล้วล่ะ อ่า เราเดินเข้ามาแล้ว ไซมอนเดินมา โอ้ บีโนวา อ่า ร้านอะไรวะ เฮ้ย เฮล เฮล
Oh, shit.
ใครก็ได้ช่วยด้วยอ้าวโอ้ไม่นะ
What happened?
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว รถ รถสตาร์ทเอง เอาแล้วไซมอน เอาไงดีไซมอน เอือไซมอนโดนชน ไซมอนโดนชนแล้วฮะ ตอนนี้ ไซมอนจะตายไหม ไม่ตายแน่นอน เพิ่งจะเริ่มเกม เฮ้ย หมอ แหม หมอหน้าตาหล่อมาก เอ้ย กำแพง หมอ แล้วก็ตัดไปที่กำแพง เอาไม่ใช่ รถ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย Wake up ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เย้เราถือกล้อง อ่า น่าจะควบคุมได้นะ โดยใช้จอย แต่มันได้แค่มุมมอง งั้นก็ช่างแม่ง เดี๋ยวดึงจอยแป๊บ โอเค เก็บเมาส์เรียบร้อยละอ่ะ เอ้ย เลย เก็บ เก็บเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ จอยแพด จอยสติ๊ก อ่านะ อ่า เราจะต้องเดินไปที่กากบาทเนี่ยจะอ่า ไปอย่างรวดเร็วเลยนะ เพราะพี่รูดแม่งโคตรยาวเลย น่าเบื่อชิบหายเลย อ่า เปิดลงไป หาก่อน ไอ้กากบาท คือต้องหาไปเรื่อยๆจะเออเจอแล้วเจอแล้ว อ่า เออ อ่าเจอแล้ว เอื้อ ต้องกระโดดย่อนะ อืม อ่าเรียบร้อยหมดแล้ว โอ้ยแหลกแหลกแหลก เอ้ย เอื้อ หล่นลงมาครับ เปิดจะไม่ใช่ อ่านี่ประตู เฮ้ยกากบาทไกลๆแล้วเว้ย เดินไป โอ้โห เห็นกากบาทอยู่ริบหรี่ครับ เออ โอ้โหตกใจ อ่า เข้าเกมเรียบร้อย อ่าฮะ โอ้ ตื่นมาในซ่อง ซ่องที่หนึ่งนะฮะ ซ่องเลยเรียกว่าซ่องเลยกัน
Where
<coughs> Where am I?
am I?
ฉันอยู่ไหนเนี่ย
How did I get here?
How did I get here? ฉันมาที่นี่ยังไงเนี่ย อ่ะโทรศัพท์ รับ รับ
Hmm.
อืม no phone credit usual ไม่มีเงินนะฮะ Better get moving in the dark. เป็นเราเล่นเป็นไซมอน แล้วก็จะมีแถบเลือด Chapter หนึ่ง Lost in the City อ่า มี stamina แล้วก็เลือดนะฮะ Press Tab to access แล้วก็จะใส่ไว้ที่อันแรกนะโฟนเอาไว้ที่สอง อ่า เฮ้ยเฮ้ย ตกใจ อ่า เราสามารถเปลี่ยนเป็น ฝักนี้ได้นะ แต่เราไม่ทำนะ <laughs> อ่า เราจะถืออย่างนี้ นี่เปิดไฟด้วย โทรศัพท์จะช่วยในการเปิดไฟนะฮะ Hold shift to sprint อ่า เราจะเอาแค่มีดก็พอ นี่กดได้ไหม Echo จะอ้าว รหัส แน่ รหัส ต้องไปหารหัสนะฮะ Find the code lock เราจะไปที่ประตูนี้ B view objective
สุรชัย จะถึงจุดจบ
อ่าเราออกมาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวนะ โอเค เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้ นี่มีอะไรมั่ง อืม โอ้โห โอ้แลบมาเลยนะมึง แลบขึ้นมาเลยนะมึงไอ้สัสเอ้ย ใช้โฟนกันดีกว่าฮะ เอาโฟนกันนะฮะ โอ้ย เปิด เปิดไฟ โอเค เดินไป เอ้ย เดี๋ยว ไปขี่จักรยานได้ไหม อ้าว ไอ้ดอนนี่เลยไรดาวกูต้องการอ่ะ จักรยานสีแดง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ขึ้นบันได อ่า ขวาร้ายซ้ายดีเราไปขวา อืม ตัด ไอ้สัส บ๊ายบาย เดี๋ยว stamina หมด ชะอ่ะ เฮ้ย บันได เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดไฟ ดาวิด เอส พี ซี ดาวิด เอส พี ซี เดวิด เอส พี ซี คืออะไรวะ ดาวิด พี ซี เดวิด พี ซี อือฮึ Achieve David S David พี ซี อ่าเราจะไปหา เราต้องไปหาโค้ดเพื่อมาปลดล็อกประตูนั่นนะ เอ่อ รู้สึก โค้ด เอ่อ เราต้องไปหาโค้ดนะ โค้ด โค้ด ไม่ใช่ ที่ไหนวะ แล้วก็โดด ฮะ เออ เอ้ย ประตู น่าจะเปิดได้นะอันนี้ ไม่ได้อะ อันนี้น่าจะเปิดได้ อ่า เปิดเข้าไป นี่อะไรเนี่ย ร้าน เอ้ย คอม enter username username นี่ David พี ซี ใช่ไหม David พี ซี เอ้ย password อะไรวะ อ๋อ เรายังไม่รู้ password นะฮะ เราต้องไปหา password เดี๋ยวเราต้องไปหา password กัน อ้าวเจอกระดาษ Roses อ่า red rose are red อ่ากุหลาบสีแดง นะฮะ กุหลาบสีแดง ไม่ใช่ร้านนี้ร้านนู้น แล้วเราก็จะไปใส่ username password ใส่เข้าไป David
ถ้ายังไม่มีการคุย
P C enter password
ปัญหาเรื่องการงานแต่การเลือกตั้งก็จะไม่
Rose R
เพราะนายสมชัยศรีสุทธิยากรนั้น
red Capcom หนึ่งอะไรไม่รู้โอเคไป
ก็จะเป็นตัวสร้างปัญหา
จิ้วสามห้าเก้าเก้านี่น่าจะเป็นเอ่อตัวที่
หลบหนีและไป
ไปปลดล็อก
เนื่องจากว่าประธานกกต
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เสียงเมื่อกี้ มีเสียง
เป็นผู้พิพากษาแต่ดันไปลงเรียนปริญญา
เตรียมมีดก่อน
แล้วสมชัยเป็นอาจารย์ของประธานกกต
ให้ประตูเปิดได้ไงวะ ไม่รู้รีบกลับก่อนดีกว่า
ประธานดันไปลงเรียน แล้วสมชัยวันนี้ก็ประธาน
เราต้องรีบไปเปิดประตูนะ
ตาม
ปลดล็อกประตูเราจะได้ไปสักทีนะ
เช่นว่า ตามไปตามก็มีอำนาจ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องของสม่ชัย
เอ อ ทาง ทางนี้เปล่าวะ
และตามปฏิบัติตาม
จำทางกลับไม่ได้อ่ะ
การจะว่า ระวังคนอื่นก็ไม่เชื่อ หรือแม้แต่กระทั่ง
อ่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว
การจะร่างพระราชกฤษฎีกา
อ่ะ stamina หมด
การจราจร กกตจะตามพระราชกฤษฎีกาขยาย
เข้าไป
ข้อหลังนี่นะครับไม่มีใครขัดข้องอะไร
เอ่อ
แต่ว่าไอ้สองข้อแรก
เดี๋ยวเราต้องไปเปิดประตู
มันชี้ได้อย่างชัดเจน
ล็อก ไม่ใช่
และตัวของผมใจ บอกว่าถ้าจัดการไม่ได้ก็จะยืดกันไปเรื่อยๆผมต้องถามสมใจและประธานกกต
เมื่อกี้สามห้าเก้าเก้าใช่ไหม
สามคนไม่ได้
จำกันด้วยนะ จำกันด้วย
ผมอยากจะทำได้
สามห้าเก้าเก้า เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวห้องนั้น
เรื่องสำนวนไทยโบราณก็เรียกว่าจุดไฟของเรื่องครับ
สาม
เพราะไม่ได้ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเอง
ห้าเอาเฮ้ย ผิดอัน
เพราะการเลือกตั้งก็ออกมาอธิบาย
ห้าเก้า เก้า เอ้ย จัดลืม
กกต
เก้า เก้า โอเค
ปล่อยปละละเลย
เปิดได้แล้วเปิดเข้าไป
กกต
เฮ้ยโอ้โห
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเมื่อกกตใหญ่เนี่ยนะครับ
เฮ้ย แหมมืดจังเลยอ่ะ
ไฟเขียวแบบนั้นที่ไหน ตั้งรายการของการ
อ่า you can put สาม item เราสามารถใส่สาม item ได้
กรรมการหน่วยนะครับดำเนินคดี
เปิดดูสิ
ความพันเจ็ดร้อย
เปิดไม่ได้
ความจริง นายสมใจควรจะมีความ
หืม ควรจะเปิดประตูนั้นดีหรือประตูนี้ดี
กรรมการหน่วยบางคน
จะเอาครับ
นะครับ คนหน่วยของ
What the
กกตท้องถิ่นนะครับท้องถิ่น
Look like look to the right
ใน จังหวัด ที่จัดการการเรียนย้ำอีกแล้ว
ไปทางขวา มองไปทางขวา แล้วก็เจอกับประตู
เราเองไม่ได้เป็นผู้มีการจัดตั้งถึงขนาดว่าลงแรง ผมประกาศชัดเจนว่า
นี้เข้ามาแล้วเอ้ย
ถ้าไม่พร้อมจะเลือก
ที่ save ปึ๊บ
ก็อย่าเลือก แต่อย่ามาทำแสง ว่าตัวเองพยายามแล้วหาเรื่องที่ตัวเอง
เออมันต้องกด save ยังไงวะ
ผมเชื่อว่าตราบใดที่มีกกตชุดนี้ปฏิบัติหน้าที่ การเลือกตั้งก็เกิดขึ้นได้
กด save ไงวะเนี่ย
และผมเองก็ยังยืนยันอย่างชัดเจนว่า ในส่วนของนปชแดงน้ำเงิน
โอเค save in progress
เราไม่ได้พวกหิวกระหายการเลือกตั้ง
เดี๋ยวไว้
จน นะครับแสดงอาการ
เดินไปอีกหน่อยดีกว่าแล้วค่อย
เสียเปรียบ กกตและเครือข่ายเข้ามา
จะ เจออะไรเนี่ย
คือถ้าไม่พร้อมจะเลือกตั้ง ก็อย่าเลือกตั้ง ให้ประเทศ
อะไร
แต่นายกมากลายเป็นตรงนี้ไม่ได้ รัฐประหารต่อ ไม่พร้อมการเลือกตั้งก็อยู่ไปแบบ
เปิดประตูออกไป เจอไซมอน
รัฐบาลก็รักษาการกันไปแบบนี้ สุเทพก็ชุมนุมไป แบบนี้
Is that blood on the floor?
พวกผมก็จะชุมนุมกันไปแบบ
ทำไมมีเลือดอยู่บน
จะอยู่นาน
This
เท่าไหร่ก็พร้อมจะยืนยัน
it look like what's going How fuck did I get
แต่อย่ามาเสแสร้ง
ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ย
นะครับดูทุกเมื่อถึงว่า ซีกฝ่ายนี้ได้รับต้องการการเลือกตั้ง
หยิบค้อนมาแล้วครับ โอ้ยตกใจ ตกใจหายแล้ว
ผมไม่ใช่เป็นคนก็ ไปเล่นเกม
เอาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วครับผมจังหวะนี้ฟันฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียวเดือ
The hell? Who was he?
What the hell มันใครอ่ะ
I gotta call the police.
ฉันต้องโทรหาตำรวจแล้ว
นั่นคือข้อกล่าวหา ประมาทในโกงกกตชุดแรกจำไม่ได้ และสุดท้ายนะครับท่านสนใจ
Damn it!
แจม
No signal.
แม่งไม่มีสัญญาณ
ก็เป็นปัญหาหนึ่งของบ้านเมือง แต่เอาเถอะ
โอ้มีเลือดด้วยนะ
ส่วนความส่วนตัวของ
ก็จะเอ้ยไซลิน
ก็เป็นเรื่อง แต่มาเที่ยวเสว่ากัน
เดี๋ยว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  เอาไซลินก่อน
ถ้าตัวเองไม่จัดการการเลือกตั้งนะ
ขอเอาไซลินก่อน
ทุกคนจะมา ผมต้องร้องบอกให้ทางรัฐบาลครับ
ลงไป
และพรรค ว่าจะได้ไปใส่ใจกับพฤติการของท่าน
อ่า
ถ้าพวกเองไม่พร้อม
เดินบนน้ำ ในท่อแล้วจะโอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ในประเทศไทย แต่อย่าได้
โอ้ยโอ้ยผักโดนเอาอ่ะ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 ฮะ เอาอ่ะเอาอ่ะเอาเหรอ
และผมเองพร้อมจะประณามทุกระดับ ไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้
อุ้ยมาอีกแล้ว
แต่ผมจะประคับประคองการเลือกตั้ง
มา มาทำไม
ให้เดิน
มาทำไมฮะมาทำไมมาทำไมมาทำไมมา
ไม่ตั้งใจที่จะจัดการการ
มาทำไม ไซลินครับ
ก็ไม่ต้องเลือกตั้ง คือในประเทศไทยเนี่ยนะครับ
โอ้ยชีดอ่ะ
มันต้องกล้าที่จะตัดสินใจ
นี่เลือดขึ้น
คือการเป็นนะครับ พูดง่ายๆว่าการจะจัดการ
อ่าเดินขึ้นไป
คนที่ได้รับ
ขึ้นบันไดโอ้เจอที่ save
หรือว่าจะจัดการกับวัฒนธรรม
ที่ที่สอง save
ของ
งั้นก็ขอตัดไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับ part แรกนะ save ที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
เรียนย้ำว่า